หนังสืออ่านนอกเวลาคุณภาพระดับโลก ชุด Oxford Bookworms เรื่อง The Woman in White ปริศนาหญิงชุดขาว ที่มาพร้อมคำแปลศัพท์แบบหน้าต่อหน้าตามเนื้อเรื่อง รวมถึงไวยากรณ์ วลี สำนวน และแบบฝึกหัดพร้อมเฉลย ด้วยหลักสูตรการเรียนรู้สอดคล้อง CEFR ซึ่งเป็นมาตรฐานการประเมินความสามารถทางภาษาระดับสากล โดยเล่มนี้จัดอยู่ใน Stage 6 แนวระทึกขวัญ ภาษาระดับสูง ศัพท์หลัก 2,500 คำ เทียบเท่า CEFR Level ระดับ B2 ถึง C1 เธอคือหญิงสาวร่างบอบบาง ผู้โดดเดี่ยวในชุดขาว ที่ใบหน้ามีแววหวาดหวั่นและสับสน เธอปรากฏกายครั้งแรกยามดึกสงัด ภายใต้แสงจันทร์ส่องสว่าง ณ ถนนสายเปลี่ยวกลางทุ่งร้าง ใกล้กรุงลอนดอน และอีกครั้งที่ข้างหลุมศพในเมืองคัมเบอร์แลนด์ ดูเหมือนเธอผู้นี้จะรู้ความลับดำมืดบางอย่าง ที่ทำลายชีวิตและสร้างความอับอายให้ชายคนหนึ่งได้ แน่ละเขายอมทำทุกวิถีทางเพื่อปิดปากหญิงผู้น่าสงสารให้เงียบไว้ มาร่วมไขความลับนี้ไปกับหนังสืออ่านนอกเวลาคุณภาพระดับโลก ชุด Oxford Bookworms เรื่อง The Woman in White ปริศนาหญิงชุดขาว